นี่คือผู้พิชิตนะ เฮ้ เร็ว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  ก็คือ ที่นี่นะ นี่นะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวทริปนี้นะโต้งจะพาเพื่อนๆขึ้นไป รับลมหนาวที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับทริปนี้นี่ก็3 วัน 2 คืนนะครับเพื่อนๆนะโต้งก็จะมาที่ภูเรือจะมาพักที่เชียงคานแล้วก็ขากลับก็จะพักที่เขาค้อนะ ก็คือชิลๆกันมัน ต้อนรับปีใหม่ วันที่ 28 ถึงวันที่ 31 นะครับเพื่อนๆธันวา 2568 นะ คลิปนี้นะต้องก็จะปล่อยหลังปีใหม่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็คือมาถึง อุทยานแห่งชาติภูเรือ วันนี้ตอนนี้นะต้องขึ้นมาถึงประมาณสักเที่ยง ตอนนี้ อากาศเย็นประมาณสัก 15-16 องศานะถือว่าเย็นสบายมากๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะต้องจะพามาดูไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะที่ว่าใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูปกัน ก็คือ ที่นี่นะ นี่นะครับ สุดหนาวในสยามตอนนี้ก็ประมาณ16 องศานะ ตอนเที่ยงอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย นี่นะครับ ดอกสวยมาก จากนี้ไปที่ลานจอดรถก็จะประมาณ1 กิโลแต่ว่าเรา ก็นั่ง สองแถวแบบนั้นมานะ ก็ มีทางเดินไว้อยู่ถ้าคนอยากเดินนะอยากสัมผัสธรรมชาติ นี่นะครับนักท่องเที่ยววันนี้มาก็เยอะดูขึ้นไปเนินสูงๆวิวสวยๆ ถือว่าสวยงามอ่ะนี่บนดอย ภูเรือ บางคนเขาก็มาเขาเรียกว่าอะไรนะมาตั้งแคมป์มานี่แคมป์กันนอนกันแต่บางคนก็อย่างเราต้องมาวันนี้จะไปนอนที่เชียงคานเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไรก็จะมาแค่ แวะเที่ยวชมเฉยๆแล้วก็กลับนะครับเพื่อนๆแล้วก็กลับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะเป็นไงชิวา นี่มากระทีมนี่ครับแล้วแพ็กเกจอะ ไปไหนที่ไหนภูเรือ
สวยงามมีแรงภูเรือค่ะ
สวยมาก
อากาศดีค่ะ
นั่นหิ
มาช่วงนี้อากาศดีมากเลย
นเต่าปะเนี่ยน่ะ
อากาศดีมาก
อากาศดีมาก แล้วอากาศดีไหมครับ โอ้ย
พูดได้ไหมคะ
นี่ดอกอะไรเนี่ยสวยจังเลยดูเด็กเนี่ย นี่นะ ถือว่าโอเคเลยอะอุทยานแห่งชาติภูเรือนี่ถือว่าผ่าน เนาะสวยเนาะแล้วก็อากาศดี ถือว่านี่ <laughs> ครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงคานแน่เลยท่าทาง โอเค อ๋อ อะไรเนี่ยผาหญ้าไผ่ ยอดภูนี่ อีก15 เมตรถึงยอดภูเรือนะ ไม่ได้เราต้องไปให้ถึงยอดภูเรือนะครับ ว่าไหมประเกต
สู้แล้วค่ะ
จะขึ้นไปปะ
สู้ค่ะ15 เมตรเองถึงยอดภูเรือเราจะพิชิตยอดภูเรือกันนะคะ
อีก 15 เมตรก็ถึงยอดแล้วนะ ใช่ใช่ นี่นะครับ
ไปค่ะเราพิชิตยอดภูเรือ
ยอดภูเรือมา
พี่ว่า
เร็วมาสู้สู้มา
พี่ว่าสู้ไหม
สู้สู้เหลือยอดภูเรือไปโอ้โห ไป
เก่งมากนี่เดินเขาตะแบกก็ได้นะเนี่ยเดินเขาตะแบกอะอะไรนะ
นี่นะ ใช่
เก่งมาก
เร็วแล้วนะคะ เราจะพิชิตยอดภูเรือกัน
ถึงซ้ำเฮกแล้วค่ะ โอ้โหซ้ำแหกไหมคะ15 เมตรเองค่ะคุณถึงยอดแล้วค่ะ
เร็วครับมาครับมาครับ
เร็ว
โอ้ยเย็นมาก
หนาว
น้ำมูกไหลเลยนะพี่ดูดิเนี่ย นี่นะครับนี่ก็คือบนยอดภูเรือนะ นี่คือผู้พิชิตนะ เฮ้
ควันออกปากไหม
เร็ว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 
โอ้เก่งโอ้ชิวาเก่งนะ
อยู่ด้านบนนี้ นี่เธอด้านบนนี้ ดอกไม้หอมมาก นี่นะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,365 เมตร โอ้โหโอเคเลย โอเค ตอนนี้ก็มาถ่าย วิวที่ยอดภูเรือกันนะ
แล้วสู้ไม่ใส่อ่ะ แม่ไม่ไหวแล้วแม่อย่างนี้แล้วใช่ไหม
ตรงนี้นะต้องก็มาอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วนะครับเพื่อนๆถือว่าโอเคมากๆนะเดี๋ยวดูวิว อากาศตอนนี้ก็45 องศานะในวันนี้ก็วันที่ 28 เดือนธันวาคม เดี๋ยวถ่ายให้ดูวิวสวยๆ นี่คืออุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยนะครับเพื่อนๆ อากาศ สดชื่นมากๆ
โอ้ยยังกับเสียงนี่เลยอะเสียงน้ำตกอ่ะ สู้สู้อ่ะ
สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆดู โอ้ ก็หลายร้านอยู่นะ
มีแป้งจีด้วยยันน้องดิวไปหาแป้งจีก่อนเลย
มีมาม่านี่โจ๊ก
โจ๊กเห็ด
ก็มีนะเอ้ยไม่ใช่ข้าวต้มก็มีนะแม่เนี่ยข้าวต้มหมูก็มี
ตอนนี้ก็ ข้าวต้ม ตอนนี้ก็มื้อเที่ยงนะกินข้าวต้มที่ยอดภูเรือนะ นี่นะครับคนก็มานั่งกินกันเยอะแยะอยู่ก็มีอาหารมีหลากหลายก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้มอะไรเยอะแยะไม่รู้ส้มตำก็น่าจะมีนะ นี่นะครับสมาชิกก็กินกันอยู่นู่น นะเดี๋ยวเราก็จะไปเชียงคานกันต่อกินให้เสร็จ โอ้ย โอ้ นี่นะครับเพื่อนๆก็ ตอนนี้ก็เมียการรถของน้องสาวนะ ก็ใช้ฉางอันมารถไฟฟ้ามาก็ประหยัดดีแล้วก็ วิ่งโอเคนะใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลย เนี่ยนะครับเพื่อนๆขึ้นดอยขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหสบายรถไฟฟ้าแล้วน้ำมันก็ประหยัดนะ ชาร์จก็ไม่กี่ครั้งเอง ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเชียงคานต่อนะนี่ก็บ่ายโมงแล้ว ออกมาแต่เช้าก็แวะเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเชียงคานต่อกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันที่เชียงคานครับ